นิทานเรื่องความลับของแม่ ได้มีขอทานแม่ลูกคู่หนึ่งเข้ามาขอข้าวในหมู่บ้านกิน ผู้เป็นแม่นั้นเป็นใบ้ ส่วนผู้เป็นลูกสาวนั้นฉลาดน่ารัก ความน่าสงสารของแม่ บวกกับความน่ารัก ช่างพูดช่างจาของลูกสาว ไม่ว่าพวกนางจะเข้าไปขอข้าวจากบ้านหลังไหน ไม่มีใครที่จะไม่ให้ข้าวแก่พวกนาง นางใบ้นั้นเห็นถึงความมีน้ำใจของคนในหมู่บ้าน จึงได้ปักหลักทำเพิงเล็กๆ อาศัยอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านเสียเลย ซึ่งชาวบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่มีใครคิดที่จะไล่เธอและลูกสาวไปไหนเลย เมื่อไม่ได้ไปไหน ลูกสาวของนางก็เลยเข้าไปวิ่งเล่นกับเด็กผู้หญิงในหมู่บ้านเช้าของวันหนึ่ง ลูกสาวของนางก็วิ่งกลับมาจากหมู่บ้าน บอกกับแม่ของเธอว่า เธออยากจะไปเรียนหนังสือเหมือนกับเพื่อนๆในหมู่บ้าน ที่แท้ ตอนที่เด็กน้อยวิ่งไปหาเพื่อนในหมู่บ้าน เพื่อนคนหนึ่งของเธอก็บอกกับเธอว่า วันนี้อยู่เล่นเป็นเพื่อนด้วยไม่ได้หรอก เพราะว่าโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว พวกฉันต้องไปโรงเรียน แล้วเธอล่ะไม่ไปโรงเรียนหรอ เพื่อนของเธอเอ่ยถามขึ้น ด้วยเหตุนั้น เธอจึงได้วิ่งกลับมาบอกกับแม่ของเธอ ว่าเธอนั้นก็อยากจะไปโรงเรียนด้วย เธอขอให้แม่ผู้เป็นใบ้นั้น ช่วยพาเธอไปหน่อย ในวันรุ่งขึ้น คุณแม่ผู้เป็นใบ้ จึงได้พาลูกสาวไปโรงเรียน นางพยายามที่จะบอกกับคุณครูว่า ขอให้ลูกสาวของฉันได้เรียนหนังสือด้วย แต่เพราะว่าเธอไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง ไม่มีบัตรประชาชน อีกทั้งเด็กน้อยชื่ออะไรก็ไม่รู้ ผู้เป็นแม่และลูกสาวก็ตอบไม่ได้ ดังนั้นทางโรงเรียนจึงไม่กล้ารับ ลูกสาวของเธอเข้ามาเรียน ผู้เป็นแม่นั้นเห็นท่าทีและสีหน้าของคุณครู ก็รู้ว่าลูกสาวของเธอคงจะไม่สามารถเข้าเรียนได้ นางจึงรีบคุกเข่าลง แล้วก็กราบคุณครูท่านนั้น แล้วก็ร้องไห้ แต่นั่นก็ยิ่งทำให้คุณครูลำบากใจมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนางได้แต่พาลูกสาวของนาง ออกไปจากโรงเรียนด้วยความเสียใจ และความผิดหวังเท่านั้น ในเมื่อไม่สามารถเข้าโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆได้ นางจึงได้พาลูกสาวของนาง ไปเก็บของเก่าเพื่อนำไปขาย วันหนึ่งสองแม่ลูกเดินเท้าเข้ามาเก็บของเก่า จนเข้าไปถึงตัวอำเภอ เด็กน้อยได้เดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง ก็หยุดเดิน เอาแต่ยืนมองไปในบ้านหลังนั้น ที่แท้เธอได้ยินเสียงไวโอลิน อันไพเราะมาจากบ้านหลังนั้นนั่นเอง จนแม่ของเธอต้องเดินเข้ามาดึงแขนให้เดินตาม หลังจากวันนั้นเด็กน้อยจะหยุดยืนฟังเสียงอันไพเราะของไวโอลินอยู่เสมอ จนกว่าแม่ของเธอจะมาดึงแขนให้เดินไป เป็นอยู่อย่างนี้ทุกวัน ครั้งหนึ่งที่เด็กน้อยยืนนิ่งหลับตาฟังเสียง จู่ๆสุนัขตัวหนึ่งก็วิ่งเห่า ออกมาจากบ้าน ตรงเข้ามาหมายที่จะกัดลูกสาวของนาง นางใบ้รีบปาข้าวของที่เพิ่งจะเก็บมาได้ ใส่สุนัขตัวนั้นในทันที แล้วก็วิ่งเข้าไปสวมกอดลูกสาว จากนั้นก็พยายามเอาขาของตัวเองไล่สุนัขตัวนั้นให้ไปไกลๆ จนได้ถูกสุนัขตัวนั้นกัดเอาจนได้ เจ้าของบ้านหญิงวัยกลางคน ก็รีบวิ่งตามมา หยุดนะมิกกี้ เข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้ สิ้นเสียงของเธอ เจ้ามิกกี้ ก็รีบเดินเข้าบ้านไป โดยฝากรอยเขี้ยวของมันไว้ที่ขาของหญิงใบ้ จนมีเลือดไหลออกมาเป็นทาง เด็กน้อยก็ได้แต่เอ่ยถาม แม่จ๋าแม่เจ็บมากไหม หญิงเจ้าของบ้านตรงเข้าไปพยุงสองแม่ลูก ขอโทษค่ะขอโทษจริงๆ โปรดให้อภัยด้วยนะคะ มาค่ะเข้ามาทำแผลในบ้านก่อน สองแม่ลูกเดินตามเจ้าของบ้านเข้าไปทำแผล เมื่อเด็กน้อยเดินเข้าไปในตัวบ้านแล้ว เธอก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะโตกว่าเธอ กำลังสีไวโอลินอยู่กลางห้อง เธอเดินเข้าไปใกล้เด็กผู้หญิงคนนั้น แล้วก็นั่งลงกับพื้น เงยหน้าขึ้นมองพี่คนนั้น สีไวโอลินอย่างมีความสุข รอยยิ้มของเธอไม่พ้นสายตาของแม่ และสายตาของเจ้าของบ้านหญิง เมื่อพี่คนนั้นสีไวโอลินเสร็จ เด็กน้อยก็มองตามด้วยสายตาอาลัย จากนั้น ก็เดินกลับมาหาแม่ ที่กำลังให้เจ้าของบ้านทำแผลให้อยู่ เจ้าของบ้านผู้ใจอารีลูบหัวเด็กน้อย จากนั้นก็กล่าวว่า หนูชอบไวโอลินมากใช่ไหมจ๊ะ เด็กน้อยพยักหน้ารับ ถ้าอย่างนั้นหนูอยากจะมาเรียนสีไวโอลินกับน้าไหม เด็กหญิงได้ฟังก็ทำตาลุกวาว มองไปที่แม่ พร้อมกับกอดแม่ด้วยความดีใจ ที่แท้เจ้าของบ้านหญิงคนนี้ คือครูสอนไวโอลิน และเด็กผู้หญิงที่กำลังสีไวโอลินคนนั้น ก็คือลูกสาวของเธอนั่นเอง ครูถามเด็กน้อยว่าชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ เด็กหญิงตอบไม่ได้ เพราะว่าแม่ไม่เคยบอกเธอ แล้วเธอก็ไม่เคยถามแม่มาก่อน ครูจึงหันไปถามแม่ของเธอ นางก็อธิบายอยู่นานสองนาน แต่ครูก็จับความอะไรไม่ได้เลย ครูจึงเอ่ยขึ้นว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ครูจะตั้งชื่อให้หนูเอง ลูกสาวของครูชื่อเหมยเหมย งั้นหนูก็ชื่อลี่ลี่ก็แล้วกันนะ ต่อไปนี้ให้มาเรียนไวโอลิน พร้อมกับเหมยเหมย หนูทั้งสองจะได้เป็นเพื่อนกัน เด็กหญิงลี่ลี่ได้ฟังก็ฉีกยิ้มกว้าง กล่าวคำขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอีก คุณครูหันไปบอกแม่ของลี่ลี่ ใช้ทั้งเสียง ทั้งสีหน้าท่าทาง แล้วก็มือไม้ประกอบ เพื่อจะบอกแก่นางว่า ต้องการให้ลี่ลี่ อยู่ที่บ้านของเธอเพื่อเรียนไวโอลิน เมื่อนางรู้ความหมายของคุณครู นางก็ร้องไห้ออกมา แล้วก็รีบคุกเข่า กราบคุณครูเพื่อเป็นการขอบคุณในทันที จากนั้นก็เข้ามากอดลี่ลี่ แล้วก็เดินจากไป ไม่นานต่อมา นางก็ใช้ถุงผ้าที่ใช้ในการเก็บของเก่านั้น ห่อเงินที่มีทั้งเศษเหรียญ แล้วก็แบงค์รวมกัน มามอบให้กับคุณครู เพื่อเป็นค่าเล่าเรียนของลี่ลี่ เงินจำนวนนี้เป็นเงินที่นางได้มาจากการเก็บของเก่าขาย นางพยายามใช้มืออธิบายบอกคุณครูให้เข้าใจในเจตนาของนาง ด้วยน้ำตาว่า ให้คุณครูช่วยรับเงินจำนวนนี้ไว้ด้วยเถิด เพื่อเป็นการตอบแทน และขอบคุณที่คุณครูไม่รังเกียจลูกสาวของนางเลย คุณครูก็ได้แต่ร้องไห้ แล้วก็ปฏิเสธที่จะรับเงินของนาง และด้วยความช่วยเหลือของคุณครู ลีลี่ และนางใบ ก็ได้มีชื่อเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของคุณครูด้วย ด้วยเหตุนี้ ลีลี่ จึงสามารถเข้าเรียนหนังสือได้ ลีลี่มีโอกาสได้เข้าแข่งขัน การแสดงความสามารถของเด็กนักเรียน ในงานประจำอำเภอ เธอได้รับรางวัลชนะเลิศจากการสีไวโอลิน ด้วยเพลงเหลียงจู ที่แสนเศร้าซึ้ง เสียงไวโอลินของเธอนั้นบาดเข้าไปในใจของผู้ชมการแสดง เมื่อเธอแสดงจบแล้ว ก็ได้รับเสียงปรบมืออันกึกก้อง โดยมีแม่ของเธอนั้น ยืนมองดูลูกสาวของตนเอง แสดงอยู่บนเวที ด้วยน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ หลังจากนั้น ลีลี่ก็ได้มุมานะพยายาม ที่จะฝึกฝนฝีมือของตนเองให้มากยิ่งขึ้น จนกระทั่งเมื่อเธอไปประกวดในเวทีใด ก็มักที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศอยู่เสมอ ดังนั้นที่บ้านหลังโทรมๆของเธอและแม่ จึงมีใบประกาศนียบัตรและโล่รางวัลถูกแขวนไว้อยู่เต็มไปหมด และด้วยเหตุนี้ ลี่ลี่จึงถูกทาบทามโดยอาจารย์สอนไวโอลินที่มีชื่อเสียง ให้เข้าไปเรียนในขั้นที่สูงขึ้นในเมืองหลวง แม่ของลี่ลี่ไม่ได้เอ่ยว่าอะไร นางได้แต่ทำมือวาดเป็นขั้นๆ ขึ้นไปบนฟ้า จากนั้นก็เอามือมาตบที่บ่าของตัวเอง ลีลี่เข้าใจความหมายของแม่ใบ้ แม่ของเธอพยายามบอกเธอว่า ลูกกำลังก้าวหน้า แม่จะสนับสนุนลูกอย่างเต็มที่ เหยียบบ่าแม่แล้วขึ้นไปเถิด ลี่ลี่กอดแม่ร้องไห้ เธอบอกแม่ว่า เธอไม่ไปแล้ว เธอจะอยู่กับแม่ที่บ้านนอก เมื่อนางเห็นความเด็ดเดี่ยวของลูกสาว นางจึงขอความช่วยเหลือจากคุณครูไวโอลินของลี่ลี่ หลังจากที่คุณครูอธิบายให้ลี่ลี่ฟัง เธอจึงได้ตัดสินใจ เดินเข้าสู่เมืองหลวง เพื่อมุ่งแสวงหาความก้าวหน้าทางน้ำตา เมื่อเธอเข้ามาเรียนในเมืองหลวงแล้ว ลี่ลี่ใช้เวลานอกเหนือจากการเรียน ประกาศรับสอนพิเศษไวโอลิน ไม่นานนัก เธอก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่มากโข และด้วยเหตุนี้จึงทำให้เธอพอที่จะมีเงินทอง ที่จะเช่าห้องพักที่สะดวกขึ้น และรับแม่ใบ้ของเธอเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงด้วย แต่นางใบ้นั้นก็อยู่กับลี่ลี่ได้ไม่ถึงอาทิตย์ นางก็บอกกับลูกสาวไปว่า นางไม่ชอบอยู่ที่เมืองหลวง มันแสนจะวุ่นวาย แล้วนางไม่รู้จะทำตัวยังไง นางจึงได้ขอกลับไปอยู่บ้านโทรมๆหลังเดิมดีกว่า ที่นั่นทำให้นางมีความสุขมากกว่า ลี่ลี่ไม่อาจขัดต่อความตั้งใจของแม่ได้ จึงได้แต่ปล่อยเลยตามเลย แม่ใบ้บอกกับเธอว่า ไม่ต้องห่วงแม่ ลูกจงตั้งใจเรียน เมื่อลูกประสบความสำเร็จ แม่ก็ภูมิใจแล้ว หลังจากนั้น เธอก็เดินทางกลับไปที่บ้านนอกและพยายามที่จะรับแม่มาอยู่เมืองหลวงด้วยหลายปี ในปีหนึ่งของฤดูใบไม้ร่วง เธอต้องสอนเด็กนักเรียนของเธออย่างหนัก เพื่อให้ทันการประกวดการเล่นไวโอลินระดับประเทศ และการประกวดครั้งนี้ เด็กนักเรียนของเธอนั้น ก็ไม่ได้ทำให้เธอผิดหวัง เพราะว่าเด็กน้อยได้รับรางวัลที่หนึ่งของเวทีการประกวด ลี่ลี่ดีใจเป็นที่สุด แล้วเธอก็คิดถึงแม่ใบ้เอามากๆ เพราะเป็นเวลากว่าครึ่งปีแล้วสินะ ที่เธอไม่ได้กลับบ้านไปหาแม่ใบ้ของเธอเลย เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอจึงได้รีบกลับไปที่บ้านนอก เพื่อแจ้งข่าวดีให้แม่ของเธอได้รู้ ค่ำของวันนั้น เมื่อลี่ลี่เดินเข้าไปในบ้าน เธอก็ต้องตกใจ และร้องตะโกนให้คนช่วย เพราะว่าแม่ใบ้ของเธอนั้น เพิ่งจะหมดลมหายใจ ก่อนที่เธอจะมาถึงบ้านได้ไม่กี่ชั่วโมง โดยที่เพื่อนบ้านนั้น ก็ไม่มีใครรู้เลยสักคน ด้วยเหตุที่เช้านั้น นางใบ้ก็ยังเดินไปเที่ยวบ้านนั้น ออกบ้านโน้นอยู่เลย ลี่ลี่ได้แต่ร้องไห้เสียใจ ที่ไม่สามารถกลับมาทัน ได้ดูใจแม่ของเธอได้ หลังจากจัดงานศพแม่ของเธอจนเสร็จสรรพ ลี่ลี่ก็หยิบถุงผ้าเก่าๆ ที่แม่มักจะพกติดตัวอยู่เสมอ ขึ้นมากอดแนบอก ในถุงผ้าผืนนั้น มีกล่องกำมะหยี่ ที่เธอมอบให้กับแม่ไว้ ข้างในมีรูปของเธอที่ประกวดสีไวโอลิน ในแต่ละเวทีอยู่หลายใบ และในกล่องใบนั้น ก็มีซองจดหมายเก่าๆ มีคราบออกเหลืองอยู่ฉบับหนึ่ง เมื่อลี่ลี่เปิดออกอ่าน เธอก็ถึงกับปล่อยโฮ ร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร แม่จ๋า แม่ใบ้ของลูก ลูกขอโทษ แม่ทำไมมารีบด่วนจากลูกไปแบบนี้ ลูกยังไม่ได้ทดแทนพระคุณของแม่เลย แม่จ๋า ข้อความในซองจดหมายฉบับนั้นเขียนไว้ว่า ดิฉันต้องกราบขอโทษทุกท่าน ดิฉันไม่มีทางอื่นแล้ว ดิฉันมีความจำเป็นที่จะต้องทิ้งลูกไว้ข้างทาง ขอให้คุณผู้มีจิตใจอารี รับลูกของดิฉันไปเลี้ยงด้วยเถิด ลูกจ๋า หากชาติหน้ามีจริง กลับมาเกิดเป็นลูกของแม่อีกครั้งนะลูก แม่จะดูแลให้ดีเพื่อชดใช้ที่ไม่ได้ดูแลลูกในชาตินี้ ที่จริงแล้วลิลี่นั้นก็คือเด็กที่ถูกแม่ทิ้งไว้ข้างทาง แล้วนางใบ้ก็ได้มาพบเจอเข้า ในตอนที่เดินขอข้าวไปทั่วนั่นเอง เพราะคำว่าแม่ นางใบ้ได้ทำหน้าที่ของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่พึงกระทำต่อเด็กคนหนึ่ง ด้วยความรักความเมตตา แม้เด็กคนนี้จะไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของเธอเลยก็ตาม ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำ ว่านางใบ้นั้นมีชื่อว่าอะไร แต่ทุกคนนั้นก็ต่างรู้ว่า นางได้ทำหน้าที่ของคำว่าแม่ ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว